การอ่านทำนองเสนาะ บทประพันธ์เรื่องพระอภัยมณี ตอนกำเนิดสุดสาคร บทประพันธ์ของพระสุนทรโวหาร หรือสุนทรภู่ จะกล่าวถึงเงือกน้อยกลอยสวาท ซึ่งรองบาทพระอภัย เมื่อไกลสถาน อยู่วนวังหลังเกาะแก้วพิสดาร ประมาณการ 10 เดือนไม่เคลื่อนคลา ให้เจ็บครรภ์ปั่นป่วนจะจวนคลอด ระทวยทอดลงกับแท่นที่แผ่นผา จะแลเหลียวเปลี่ยวใจในนา ไม่เห็นหน้าผู้ใดที่ไหนเลย โอ้องค์พระอภัยก็ไปลับ ไม่เห็นกลับคืนมา นิจจาเอ๋ย จะคลอดบุตรสุดใจ เมียไม่เคยที่ไหนเลย จะตลอดรอดชีวา